ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม FC ติดตามคุณยายเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้มีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปค่ะ ว่าสิให้ชมกิ่งตอนมะขามเทศเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เหลือแต่เพชรโนนไทยเด้อค่ะเด้อ เพชรโนนไทยกำลังออกรากดี เดินดี ก็อยากให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ให้คุณลูกค้าหรือท่านผู้ชมเบิ่งคลิปใน YouTube ถ้าสนใจหรือจั่งใดก็ให้ไลน์มาโทรมาเด้อค่ะเด้อ ช่วงนี้กำลังออกรากดีคักเลยค่ะ พร้อมปลูก พร้อมปลูก พร้อมส่งด้วยค่ะ พร้อมปลูก พร้อมส่ง จะยายก็สิขายแต่นี่ไปฮอดพุ้นละ หมดหน้าฝนพุ้นละ ตุลา ถ้าผู้ใดสนใจสั่งก่อนได้ก่อน ถ้าหล้าแล้วมันก็สิหมดเนาะค่ะเนาะ หล้าแล้วมันก็สิหมด ก็สิบ่ได้ เตรียมพื้นที่ไว้เด้อค่ะเด้อ ผู้ใดพร้อมที่สิปลูก ก็คือคุณยายว่าล่ะ ปลูกครั้งเดียวเก็บเกี่ยวตลอดไป รากกำลังเดินสวยงามมากเลยค่ะ รากกำลังเดินสวยงาม ตาอ้วนนี่ถ้ารากบ่เดินเราบ่อยากขายเด้ แม่นคุณยายสิรับมางานมาเราก็บ่ขาย ต้องมั่นใจรากเดินดี เราจั่งสิขาย เราจั่งสิมาตัด นี่เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะ มีแต่งามๆเลย เอาฟ้าวสั่งเข้ามาเด้อค่ะ ฟ้าวสั่งเข้ามา สั่งก่อนได้ก่อน สั่งก่อนได้ก่อน ถ้าสั่งทีหลังก็ต้องรอให้เกิดราก แต่ว่าตอนนี้ช่วงแถวนี้เกิดรากหลายค่ะ เกิดรากแล้ว เฮ็ดแตะกอนหมู่เลย ให้ชม ให้ชมตามสบาย ตามที่ต้องการ ถ้าว่าพอใจหรือจั่งใดก็ทักมาหายายเลย โทรมาหายาย 0885156318 เพชรโนนไทย ลูกใหญ่เต็มปากเต็มคำเนาะค่ะเนาะ หน่วยใหญ่ลูกใหญ่เต็มปากเต็มคำ ดูแลรักษา ให้เจริญเติบโตดีๆ ต้นให้เจริญ ให้สารอาหารไหมคะ สารอาหารอยู่ใต้ข้างล่างนี่ ใต้ต้นนี่ ให้เต็มที่เลย ช่วงที่สิออกดอกออกผลนี่ ถ้าตอนปลูกแล้วใหญ่แล้วเนาะค่ะนะ พร้อมที่สิกินหน่วยกินหยังนี่ โทรมาถามยายอีก แต่ว่าตอนนี้เร่งอย่างเดียว เร่งให้งาม เร่งให้งาม เร่งให้เกิดราก เร่งให้งาม เร่งให้โตแหม <laughs> เร่งให้โต เร่งให้โตเร็วๆ สิได้กินหน่วยภายในปีเดียว ก็คือคุณยายบอกล่ะค่ะ ถ้าปลูกตามกระเยิ่ม ถ้าปลูกตามบุญตามกรรม มันก็สิได้ตามบุญตามกรรม เพราะฉะนั้นเราต้องสนใจแหน่จักหน่อย สนใจแหน่จักหน่อยก็ใส่ปุ๋ยใส่หยังคือหมู่นี่ละ ใส่ปุ๋ยขี้งัวขี้ไก่เข้าไป มันก็สิงามเองค่ะ เพราะว่ามันเป็นพืช มันเป็นพืชปลูกง่าย ปลูกง่าย โอ้ย เกิดหลายคักเลย ที่คุณยายส่องให้เบิ่ง ที่คุณยายส่องให้ดูนี่ คักเลย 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 ช่วงนี้เต็มที่แล้ว ช่วงนี้เต็มที่ เอา บาดนี้คุณยายสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อค่ะเด้อ คุณยายสิบ่อธิบาย แต่ถ้าสงสัยหยังคุณยายอธิบายได้ ยายอธิบายได้ ถ้าสงสัยอะไรอธิบายได้ นี่คุณยายเฮ็ดมาปีที่ 5 เนาะค่ะเนาะ ปีมกรานี่ สิเป็นปีที่ 6 ที่สิเก็บฝัก เก็บฝักกินนะคะ ออกฝักมันออก ปีที่ 6 เป็นปีที่ 6 ก็ถือว่าโอเคอยู่เด้อค่ะ เฮ็ดมาหลายปี มีความเกิดความชำนาญ เกิดความชำนาญในทุกเรื่อง ชำนาญการในทุกเรื่องอยู่ ท่านมีปัญหา มื้อนี้พาเด็กน้อยมาสอน มาเรียนรู้ในการตอนกิ่ง เด็กน้อยก็ไปเหรอ บ่ถ่าฮอดครู ฮ้อน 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 พะนะว่าไปอ่อนหลอด บ่ถ่าครูเลย <laughs> ครูห้ามไว้ก็บ่อยู่ มันว่ามันฮ้อน <laughs> ไปอ่อนหลอด เอา ครูก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมเบิ่งว่าตอนนี้มีกิ่งขามเทศขายบ่ พร้อมแล้วนะคะ พร้อม เกิดรากเต็มตุ้มเลย เกิดรากเต็มตุ้มเลย เอา กิ่งที่คุณยายถ่ายให้เบิ่งนี่ นี่แหละค่ะ กิ่งตุ้มหนึ่งนี่คือ 30 บาท บ่รวมค่าส่งเด้อค่ะ เพราะว่ามันก็หนักอยู่ ต้องจ่ายค่าส่งเอง คุณยายเอากิ่งละ 30 บาทเท่านั้น โอ้ ตุ้มเต็ม กิ่งหนึ่ง 30 บาท ไม่รวมค่าส่งค่ะ ไม่รวมค่าส่งค่ะ จะเอาเท่าไหร่ก็ทักมา แล้วจะได้บอกค่าส่งว่าเท่าไหร่ พอใจคักเลยค่ะ พอใจคักเลย แต่ละตุ่ม พอใจคักเลย รากออกเต็มตุ่มเลย เอาทักมาเด้อค่ะเด้อ ฟ้าว ฝนลงพอดี ช่วงนี้ละเหมาะที่สุด เหมาะในการปลูกที่สุด แต่ว่าถ้าถามว่าปลูกได้ทุกฤดูกาลบ่ ก็ปลูกได้ค่ะ ว่าแต่มีน้ำหด แต่ว่าช่วงนี้เฮาบ่อยากหดน้ำเนาะ ถือว่ารอน้ำฝนแหม ฝนตกลงมา เฮาก็ได้น้ำฝน บ่ต้องไปหานี่ยาก บ่ต้องไปหาน้ำมาหดยาก เกิดแน่ทุกตุ่มอยู่ โอเคนะคะ ถ้าลูกค้าพร้อมตอนไหนให้ทักมาเลยเด้อค่ะ ทักมาฟ้าวซื้อฟ้าวไปปลูกฟ้าวให้ใหญ่ ฟ้าวซื้อฟ้าวปลูกฟ้าวให้ใหญ่ เฮาสิได้กินหน่วย อันดับแรกก็คือด้วยความชอบล่ะค่ะ ชอบกิน ชอบกินบักขามเทศที่สุดเลยเด้อยาย นั่งกินนี่บ่เลิกเป็นเด้ มันไปเรื่อย มันไปหน้า <laughs> มันไปหน้า เซาว่าเป็นกินแล้วต้องกิน เป็นกิโล 2 กิโล เขาก็บอกว่าบักขามเทศนี่ มันมีผลดีหลายอย่างเลยค่ะ มีลูกค้าทักมาเพิ่นก็ซื้อไปปลูก เพิ่นว่า อันนี้คือเว้าเนาะ เพิ่นเว้าให้ฟังก็เว้านำก้นเพิ่น เพิ่นว่าอันสามีเพิ่นนี่ถ่ายบ่ออก ลูกค้าเด้อค่ะเว้า สามีเพิ่นถ่ายบ่ออก เฮ็ดจั่งใดก็ถ่ายบ่ออก ไปหาหมอไปกิ้มว่าซั่น บาดนี้ลาวมากินบักขามเทศ ลาวมากินบักขามเทศ ลาวก็เลยระบายท้อง ก็แสดงว่าบักขามเทศนี่มันมีคุณสมบัติในการระบายท้อง ระบาย ระบายล่ะค่ะ บ่ได้กินอีกจักเทื่อเลย บาดลาวเลยโทรมาสั่งซื้อ ลาวโทรมาสั่งซื้อกับยาย ลาวโทรไป 50 กิ่ง ลาวว่าสิกินกะคักเบิ่งกันนะ มันคือดีคักดีแน่แท้ แสดงว่ามีคุณสมบัติดี มีวิตามินซี มีวิตามินหลายอย่าง เดี๋ยวคุณยายสิเฮ็ดคลิปจักมื้อหนึ่งว่า ประโยชน์ของบักขามเทศ เดี๋ยวยายสิเฮ็ด เอามื้อนี้ฮ้อนแฮงเนาะค่ะเนาะ มันเป็นเที่ยงพอดีเลย ฮ้อนแฮงคัก คุณยายขอลาไปก่อน ค่ะ สวัสดีค่ะ